ไม่เคยวิ่งหางานเลย
ไม่เคยวิ่งหางานแบรนด์อื่นเขามีในหน้าเขามีในหน้าไร่ละ20 30เราไม่วิ่งหางานเจ้าของนามาหากับเราเอง
วิ่งมาหาเราโอ้โห
ถามเบอร์โทร
ไม่เคยวิ่งไปหางาน
ไม่เคยวิ่งหางาน
งานวิ่งมาหาคุณพี่จัด
เนี่ยเมื่อก่อนนาปังไม่เคยมีเกี่ยวแต่ตอนเนี้ยพอรถเราไปเกี่ยวข้าวเขาได้เยอะอย่างนาผู้ช่วยชาติที่เนินสะอาด เขาเล่นกันเลยนะเจ้าของนาเล่นไม่ถึง10 ตัน
เออ
12 ไร่
เออ
เขาบอกเขาทำเขาไม่เคยได้10 ตัน
เออ
แล้วคนที่ไปช่วย ไปกองเชียร์เอาง่ายๆนาข้างเคียง
อ่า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 
บอกว่ายังไงก็10 ตันขึ้นผมเล่นเอาเบียร์คนละลัง
อ่า อ่า
เจ้าของนาเล่นเบียร์คนละลัง
อ่า
ได้12 ตัน
12 ตัน
เจ้าของนาเสียเบียร์ลังหนึ่ง
โอ้เดิมไม่เคยได้ถึง10 ตัน
เขาบอกว่าตั้งแต่เขาทำมาเขาไม่เคยได้
ไม่เคยได้นะครับอันนี้ก็เป็นการ
เขาไม่เคยได้